5อันดับผลปีศาจสายโลเกียที่โหดและแข็งแกร่งที่สุด อันดับที่ 5 ผลฮิเอะฮิเอะความสามารถเปลี่ยนร่างผู้ใช้ให้กลายเป็นน้ำแข็ง สร้างอาวุธจากน้ำแข็ง หรือทำให้ทะเลกลายเป็นน้ำแข็งก็สามารถทำได้ ผู้ครอบครองอดีตพลเรือเอกคุซัน อันดับที่ 4
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผลปิกะปิกะ ความสามารถเปลี่ยนร่างกายผู้ใช้ให้กลายเป็นแสง ส่องแสงสว่างในยามราตรี และสามารถปล่อยลำแสงออกจากปลายนิ้วหรือส้นเท้าได้ ซึ่งมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก ผู้ครอบครองพลเรือเอกคิสรุ อันดับที่ 3 ผลมากุมากุ ความสามารถเปลี่ยนร่างผู้ใช้ให้กลายเป็นแมกมา ซึ่งจะมีความสามารถและความแข็งแกร่งเหนือกว่าผลเมลาเมละหลายเท่าตัว ผู้ครอบครองจอมพลเรือซากาซุกิ อันดับที่ 2 ผลความมืดยามิยามิ ความสามารถดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งดูดพลังจากผลปีศาจก็สามารถทำได้ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือการโจมตีจะไม่ปล่อยผ่าน แต่จะรับไว้ทั้งหมดและจะเจ็บขึ้นเป็น 2 เท่า ผู้ครอบครองมาเชลดีทิสอันดับที่ 1 สายฟ้าจากสวรรค์
Me when your mom, me when your mom.
ผลโกโลโกโล ความสามารถเปลี่ยนร่างผู้ใช้ให้กลายเป็นสายฟ้า ควบคุมสายฟ้าโจมตีได้จากระยะไกล และเมื่อเสียชีวิตจะสามารถใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจให้ฟื้นขึ้นมาได้ ผู้ครอบครอง God Enel